คุณจะทำยังไงครับ ถ้าวันหนึ่งมีสัตว์อสูรระดับตำนานที่เคยทำลายประเทศจนหายไปจากแผนที่ มานั่งกระดิกหางรอกินข้าวตรงหน้าคุณ จะวิ่งหนีจะสู้ ผิดครับคำตอบที่ถูกต้องคือ ทอดหมูให้มันกินครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aniverse Channel ครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกตัวตนของเฟล หรือท่านเฟนริลจากสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก หลายคนเห็นเขาแค่เป็นหมาป่าจอมตะกละ ที่วันๆเอาแต่สั่งขอเติมอีกใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลระดับ Deep Lore จากนิยายระบุชัดเจนว่า พี่แกไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่คือภัยพิบัติเดินดินที่ถล่ม dungeon ระดับ S จนราบเป็นหน้ากลองมาแล้ว วันนี้ผมจะพาไปดูวีรกรรมสุดโหด ใน dungeon เมืองโดลันและเมืองอีฟลิงที่แสดงให้เห็นว่าทำไม monster ระดับบอสถึงเป็นได้แค่ขยะหรือมื้อเย็นสำหรับเขา ไปลุยกันครับ เริ่มกันที่ความโหดพื้นฐานก่อนครับ เผ่าพันธุ์ของเฟลคือเฟนริลซึ่งหายากระดับตำนาน ตอนเจอพระเอกครั้งแรกเฟลมีเลเวลปาเข้าไป เก้าร้อยหก และ status ทุกอย่างเกือบแตะหลักหมื่น ในขณะที่มนุษย์ทั่วไปมี เอช พี หลักร้อยเท่านั้น ความโกงขั้นสุดคือเฟลใช้เวทมนต์ได้ถึง เจ็ด ธาตุ โดยเฉพาะเวทศักดิ์สิทธิ์และสายฟ้าที่ปกติ monster ทั่วไปไม่มี นี่เป็นเครื่องยืนยันว่าเฟลคือสัตว์เทพหรือ Divine Beast ที่เกิดมาเพื่อล้างบางเผ่าพันธุ์ปีศาจ และอย่าลืมเหตุการณ์ The Wagyu Anomaly หรือวิกฤตการณ์เนื้อวากิว พอได้กินเนื้อพรีเมียมจากญี่ปุ่น status ของเฟลพุ่งขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากเก่งอยู่แล้วกลายเป็นบ้าคลั่ง จนต้องออกไปล้างบางป่าเพื่อระบายพลังงาน ร้อนถึงมุกดะต้องสั่งแบนเนื้อวากิวถาวร ไม่งั้นโลกแตกแน่ครับ มาดูวีรกรรมแรกกันครับ กับ dungeon เมืองโดลัน ที่ขึ้นชื่อว่าโหดหินสำหรับนักผจญภัย rank S แต่สำหรับเฟลที่นี่มันคือตลาดสดครับ เป้าหมายของเฟลที่นี่ไม่ใช่การเคลียร์เกม แต่คือการล่าเนื้อ เขาใช้เวทมนต์ Wind Cutter หรือมีดสายลมอย่างแม่นยำ เพื่อตัดคอพวก Orc King และ General โดยไม่ให้โดนเนื้อส่วนสำคัญ เพราะถ้าเนื้อช้ำรสชาติจะเสียครับ นี่มันเชฟกระทะเหล็กชัดๆ และไฮไลท์คือบอสประจำ dungeon Earth Dragon หรือมังกรดิน monster ระดับ S ที่มีเกล็ดแข็งแกร่งที่สุด นักผจญภัยทั่วไปฟันไม่เข้า แต่เฟลกลับมองมันด้วยสายตาผิดหวังครับ เขาวิจารณ์ว่าเจ้านี่มันเปราะบางเกินไป เมื่อเทียบกับมังกรโบราณที่เขาเคยสู้ ยุทธวิธีที่เฟลใช้คือการออมแรงหรือ tactical restraint เขาต้องยั้งมือสุดขีด เพื่อฆ่ามันด้วยการโจมตีทีเดียว หรือ one hit โดยไม่ให้ร่างเละ เพื่อจะเอาเนื้อเกรด A ไปทำสเต็ก สรุปคือมังกรดินผู้น่าสงสาร ตายเพราะความอร่อยของตัวเองแท้ๆ จากสวรรค์แห่งเนื้อมาสู่นรกของเฟลครับ กับ dungeon เมืองเอฟลิง dungeon ผีดิบที่เต็มไปด้วยซอมบี้และโครงกระดูกสำหรับเฟลที่นี่ไม่ใช่แหล่งอาหาร แต่คือกองขยะส่งกลิ่นเหม็น ปฏิกิริยาของเฟลเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าครับ เขาเกลียดที่นี่มากเพราะมันสกปรกและกินไม่ได้ เขาจึงใช้ยุทธวิธีล้างบางหรือ Purification ด้วยเวทศักดิ์สิทธิ์และไฟศักดิ์สิทธิ์ เผาทุกอย่างให้หายไป โดยไม่ยอมเอาอุ้งเท้าไปแตะต้องพวกมันเลย รักสะอาดซะงั้น และบอสของที่นี่คือ Lich Lord จอมเวทแห่งความตายที่ต้านทานการโจมตีเกือบทุกชนิด พยายามจะออกมาเจรจาข่มขู่ แต่เฟลไม่ฟังครับ พี่แกสวนกลับด้วยท่าไม้ตาย Sacred Lightning หรืออัศนีบาศักดิ์สิทธิ์ ผลคือ Lich Lord สลายหายไปในพริบตา ไม่มีการต่อสู้ยืดเยื้อ เฟลบ่นแค่ว่าน่ารำคาญ และรีบเร่งให้มุคดะออกจาก dungeon ไวๆ เพื่อจะได้กลับไปอาบน้ำกินข้าว นี่แสดงให้เห็นชัดเจนว่า ถ้าศัตรูกินไม่ได้ เฟลก็ไม่มีอารมณ์ร่วมเลยแม้แต่นิดเดียว ความเก่งระดับนี้มีใครสู้เฟลได้ไหมครับคำตอบคือมีครับ คู่ปรับตลอดกาลของเขาคือ มังกรโบราณกอน หรือปู่กอนที่จะโผล่มาในอนาคต เมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน คู่นี้เคยซัดกันจนแผ่นดินสะเทือน แต่ผลออกมาเสมอ แต่พอมาเจอกันยุคนี้ ทั้งคู่ไม่ได้สู้กันด้วยเวทมนต์แล้วครับ แต่สู้กันด้วยความตะกละ ทั้งคู่จะคอยเถียงกันตลอดว่าใครเก่งกว่า หรือใครควรได้กินไก่ทอดชิ้นใหญ่กว่า กลายเป็นคู่กัดวัยดึกที่สร้างความปวดหัวให้มุโคดะคูณ สอง เลยทีเดียว สรุปแล้วเฟลไม่ได้เป็นแค่ผู้กล้า แต่เขาคือภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มีอารมณ์ขันครับ การมีอยู่ของเฟลเปลี่ยนพลวัตของเรื่องจากการเอาชีวิตรอด ให้กลายเป็นทัวร์ชิมอาหารอย่างสมบูรณ์แบบ และต้องขอบคุณเสียงพากย์ด้วยคุณซาโตชิฮิโนะที่ถ่ายทอดอารมณ์ความหยิ่งยโสและความตะกละออกมาได้น่ารักน่าหมั่นไส้ที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าต้องเลือกระหว่าง Earth Dragon กับ Lich Lord อยากลองชิมรสชาติของมังกรดินเหมือนเฟลไหม หรือจะเลือกวิ่งหนี คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ คลิปหน้าเราจะมาเจาะลึกน้องซุย สลามนรกแตก และวีรกรรมสร้างยาชุบชีวิตกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Aniverse Channel ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ